หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
ตาย
เสียง
ค่ะ
แล้ว
เสียงหวานขนาดนี้ไม่กล้าถามเลย
เสียงหวานเลย ไม่อยากถามเลย
คนยังติดคู่จิ้นเรากับเจมส์จิอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วหมากเขาหน้าคล้ายๆเจมส์จิแล้วเหมือนกับหลายๆคนในอินเทอร์เน็ตเขาไปแบบว่าเออเริ่มเกาะกระแสแอนตี้ว่าไม่อยากให้เราคู่กับหมากอะไรอย่างเงี้ย
อา โอ๊ย ก็มันเป็นไป เป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะคู่เจมส์คนเดียว เราก็ต้องแบบ เออ ผลัดเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ ก็คือขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่อยู่แล้วค่ะ ผู้ใหญ่เป็นคนเลือกว่า เออ จะให้แบบคู่กับใคร แต่ว่ากับเจมส์เนี่ย บ เดี๋ยวก็ได้วนเวียนกลับมาเจอกันแน่นอนอยู่แล้ว
อย่างเงี้ยเรามีอะไรอยากจะฝากบอกเขาไหมครับ
ก็อยากให้ อยากให้ เอ่อ ใจกว้างนิดหนึ่ง เออ อยากอยากให้แบบ
เออ
เออ ลองดูก่อนว่าแบบ เออ เราเล่นกับเขาแล้วเป็นยังไง เพราะว่ามันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่แบบเราก็ไม่เคยเล่น แล้วก็มาเล่นกับหมากเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
เออ
พอทราบ
น่าจะสนุกด้วยอะ อยาก อยากให้รอดูกัน
ด้วย เป็นด้วยความที่หมากเหมือนประมาณว่าโดนเปรียบเทียบกับพี่เจมส์มาก่อนหน้านี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เออใช่
ก็ ก็มีคนแบบเอารูปมาแบบเทียบ ๆ กันว่า เออ หน้าคล้ายกัน อะไร
แสดงว่าเบลล่าก็ทราบมาก่อนหน้านี้แล้วว่ามีเหมือนแฟนคลับตรงนี้ที่ไม่ปลื้ม
เออ ไม่ ไม่ทราบว่ามีแฟนคลับไม่ปลื้ม แต่ว่าทราบว่าแบบ เออ มีคนพูดเยอะว่าแบบเจมส์หน้าคล้ายหมาก อะไรอย่างงี้
อืมพอทราบกระแสอย่างเงี้ยเรายิ่งกดดันไหมเอ่ยเพราะมันต้องมาเล่นคู่กัน
มันดูสนุกด้วย
เราหวังไหมว่าเอ๊ะเนี่ยละครเรื่องนี้จะทำให้แบบดังเท่าตอนที่เราคู่กับเจมส์จิ
โอ้โฮ ไม่ ไม่ ไม่หวังในจุดนั้น แต่หวังให้แบบละครประสบความสำเร็จให้คนชอบแล้วกัน
เจอพี่หมากเรื่องแรกต้องปรับตัวอะไรยังไงบ้างไหม
<chuckles> ก็ในเรื่องก็คือจะกัด ๆ กัน ทะเลาะกันอยู่แล้ว คงไม่ต้องปรับอะไรมาก เพียงแต่ว่าด้วยความที่เล่นเป็นผี มันจะใช้จินตนาการค่อนข้างเยอะ
อืม
โดนตัวไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมก็เลย
แล้วพี่หมากมีส่วนช่วยเราเยอะไหมคะ
<chuckles> ช่วยแกล้ง มากกว่า ก็มัน เอ่อ ช่วย ช่วยไหม ช่วยอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเล่นคู่กันเนาะ แบบมาช่วยต่อบทกัน ช่วยอะไรอย่างงี้กัน acting ช่วยเรื่อง acting กัน
ส่วนตัวอีกทางมันก็อาจจะมีแฟนคลับพี่หมากกับพี่คิมอะไรอย่างเงี้ยกลัวแฟนคลับพี่คิ
อา
เออกลัวแฟนคลับ
มจะ หยีเราอีกไหม
<chuckles> ก็ เอ่อ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน อยาก
เออ
ก็อยากให้ อยากให้เหมือนกันแหละค่ะ เหมือนกันกับแฟนคลับที่
เออ
ที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยปลื้มที่เราคู่กับหมากเนาะ ก็ยังไงคือเราอะ ผู้ใหญ่เลือกให้อยู่แล้วว่าจะให้เราเล่นกับใคร เล่นเรื่องอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เอ่อ เราไม่ได้มีสิทธิ์เลือกอยู่แล้ว ณ จุดนั้น เราก็ทำงาน เอ่อ ในหน้าที่นัก ในฐานะนักแสดงให้เต็มที่
เหมือนเราเจอแบบ
ส่วนตัวเบลล่าเองหนักใจไหมครับที่แบบว่าเออต้องกลัวแฟนคลับจะมาโยงมาอะไรเงี้ยมันจะกระทบกับงานไหม
เออ เหมือนทั้งสองด้านเลยของเรา
ก็ไม่ ไม่ถึงขั้นหนักใจค่ะ เพราะว่ามันก็ เอ่อ ก็เข้าใจนะ คนแบบยังจิ้นอยู่ อยากดูละครของคนนี้ คู่คนนี้ อะไรอย่างเงี้ย พอเราไปคู่กับเขาแล้วก็ เอ่อ อาจจะแบบมีไม่แฮปปี แต่ว่าคือยังไงอะ แต่ละคู่คือได้เวียนมาเจอกันอยู่แล้ว อย่างหมากกับคิมก็มีละครด้วยกันปีนี้ แล้วก็อย่างเบลกับเจมส์ก็ถ้าโชคดีก็อาจจะมีปีนี้เหมือนกัน
เรามีอยากฝากบอกอะไรแฟนคลับเป็นพิเศษไหมครับ ทั้ง สอง ฝ่าย เลยว่า ยังไงบ้าง?
อ๋อ ก็อยากให้ อยากให้รอชมก่อนแล้วกันนะคะ คือชอบไม่ชอบอะไรยังไง คือก็แล้วแต่ แล้วแต่คนอยู่แล้ว คือเราไม่ได้ติดตรงนั้น แต่ว่าแบบ เออ อยากให้ อยากให้ลองดูก่อน รอชมแล้วกันค่ะ
อืมเวลาพี่
เบลล่าเบล เบลล่าครับ
พี่ขอถามถึงว่า meeting แฟนคลับแล้วก็เลี้ยงฉลองวันเกิดไปในตัว
ใช่ค่ะ
มีไปยังครับหรือยังไง
มีไปแล้วค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
เออ อืมเป็นยังไงบ้างครับมีแบบแขกรับเชิญพิเศษอย่างพี่เวียร์ไหมไหม
ก็ <chuckles> ไม่มีค่ะ ก็จะมีแบบเด็ก ๆ ในบ้าน จะมีแบบเด็ก ๆ ที่ยังไม่เคยเห็นหน้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีแบบกิจกรรมเล่นเกม
อืม
ร้องเพลง อะไรอย่างงี้กัน
อืมทางแฟนคลับเรามีเซอร์ไพรส์อะไรเป็นพิเศษไหมครับสำหรับวันเกิดที่ผ่านมา
ก็ ก็ โอ้โฮ เซอร์ไพรส์ค่ะ ไปเซอร์ไพรส์ถึงงานแบบถึงงานที่ไปเลย ก็แบบมีแบบจุดเทียนล้อมรอบ พา ต้องพาแบบปิดตาพาไปด้วย อะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าวันนั้นเป็นเราเป็นคนแบบว่าโต้โผแตกในการจองโรงแรมอะไรเงี้ยแค่ทำให้เพื่อแฟนคลับเลย
ใช่ เพราะว่า เอ่อ คือตั้งใจแล้วว่าจะจัดแบบมีตติงแฟนคลับอยู่แล้ว แล้วก็ เอ่อ คิดว่าถ้าเรามาทำแบบรวมกับคนในบ้านน่าจะสนุก แบบก็มาขึ้นมาร้องเพลงคนเยอะ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีแบบแฟนคลับหมดเลย แบบแฟนคลับหมาก แฟนคลับน้องพรีม แฟนคลับคนอื่น ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาร่วมกันหมดเลยห้าร้อย
แต่เรา
คน
แต่เราได้ชวนพี่เวียร์ไหมครับ
ไม่ได้ชวนค่ะ
ทำไมถึงไม่ชวนครับไม่กลัวเขาน้อยใจเหรออะไร
ไม่ๆ
เพราะว่ามันเป็นวันสำคัญของเราอีกวันหนึ่ง
ๆ ก็ไม่ค่ะ อันนี้มันเป็นมีตติงแฟนคลับของเราไงเออ
แต่เราได้ไปฉลองนอกรอบเนาะ
ไม่ได้ฉลองเล
<laughs>
ย ไม่ได้ฉลองค่ะทำงาน
แล้วสรุปว่าพี่เวียนี้มีของขวัญให้เรายังครับวันเกิดที่ผ่านมา
วันนั้นทำงาน โอ๊ยไม่บอกหรอก <laughs> ก็มีนิดหน่อยค่ะ
นอกจากคำอวยพรแสดงว่ามีใช่ไหม
เป็นอะไรครับ
เออ
เอ๊ย อันนี้
แย้มๆ
อันนี้
อ
ได้ไหม
ขอไม่บอก อันนี้ขอไม่บอก
า
อื
<chuckles>
เบลล่าล่าสุดเห็น
ม เป็นเป็นเป็นเครื่องประดับหรือเปล่าเอ่ย หรือเป็นอะไร
ไม่ใช่ค่ะไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ของแพง
บอกได้ไหมเป็นสิ่งอะไรประมาณไหน?
ไม่ใช่ของมีค่า แบบเป็นแค่แบบ เขาเรียกว่าอะไร เออ แบบน้ำใจ
สามารถติดไม้ติดมือ
อืมแต่เรา
ของแทนใจ
ไปที่นู่นที่นี่ได้ไหม
โอ๊ย นี่ก็ถามจังเลย <laughs>
แต่เราก็ดีใจใช่ไหมครับที่เขาให้แบบว่าถึงผ่านวันเกิดเรามานานแล้วแต่เขาก็ยังไม่ลืมอะไรเงี้ย
ก็ ก็ดีใจหมดแหละค่ะ ใครให้ของขวัญก็เก็บไว้ของทุกคนค่ะ
อืม
แล้วก็ไป ไม่ว่าพี่เวียร์ให้อะไรเราก็แบบว่าแฮปปีหมดเลยเนาะ
เอ
<chuckles>
อ
ไม่ว่าใครจะให้อะไร
อา
ไม่ว่าใคร แต่พี่เวีย
<chuckles>
<laughs>
นี่คือพิเศษสุดเนาะ
ไม่ใช่ ๆ <chuckles> ที่พิเศษกว่าเป็นของพ่อแม่
เออ
อ
ค่ะ
อ่า
<chuckles>
เบลล่าครับล่าสุดเห็นบอกว่าเปิดธุรกิจนี่ใกล้ร้านพี่เวียเลย
า
ไม่ใกล้ค่ะเปิดธุรกิจเสื้อผ้าค่ะ
เหรอ
กับน้อง ๆ เพื่อน ๆ ในบ้านเนี่ยแหละเหมือนกัน ก็ทำเสื้อผ้ากันแบบแต่ละคนแต่ละคาแรกเตอร์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเสื้อผ้าหลากหลาย
พี่เวียก็พี่เวียก็แวะไปดูแลด้วยใช่ไหมคะที่ร้าน
ไม่ได้แวะไปดูแลค่ะ เราจ้างคนดูแลแล้ว
อ๋อ <laughs>
ให้คน ให้คำแนะนำไหมเบลล่า
ไม่ไม่ได้
เป็นที่ปรึกษาไหม?
ไม่ได้เป็นที่ปรึกษาค่ะ เพราะว่าพี่ผู้จัดการคือเคยแบบ
อืม
เคยทำธุรกิจพวกนี้มาอยู่แล้ว
อืมอืม
ค่ะ เพิ่งเปิดตัวใช่ไหมครับ
เพิ่ง เพิ่งเปิดค่ะ เพิ่งแบบ เพิ่งทำการขาย แต่ว่ายังไม่ได้เปิดร้านคือมีคือมีหน้าร้านด้วย
ผลการ ผลการตอบรับเป็นไงบ้าง
ผลการต ตอบรับค่อนข้างดีเลยค่ะ เพราะว่าเออตอนแรกเราทำมาแบบเออจำนวนน้อยก่อน
อืมถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันเรตติ้งดี
ค่ะ
อย่างเงี้ย เราอาจจะเปิดร้านเป็นจริงเป็นจังไหมครับ มี plan ไหมครับ?
ก็คือตอนจะเปิดร้านจริงจังค่ะ ก็คือจะมีหน้าร้านอยู่ที่สุขุมวิทสามสิบเอ็ด
ก็ต้องติดตามกันต่อไป
ใช่ค่ะ ก็ติดตามต่อไปตอนนี้กำลังตกแต่งร้านอยู่
แต่เราไม่ได้ไปเปิดย่านแถวเลียบด่วนอะไรหรือเปล่าครับ
อาจจะให้พี่เวียร์เป็นหุ้นส่วนใจ
ไม่ใช่ เราเปิดสุขุมวิทเราไฮโซนะจ๊ะ
อ่า
ไฮโซ
เราเน้นเราเน้นผู้มีรายได้สูงนะ
อ่าใช่
แต่จะคิดไปเปิดแถวย่านนั้นไหมครับ
โอเค
ไม่ค่ะที่น่าจะเต็มแล้วอะค่ะ ไม่รู้จะไปเปิดอะไรสิแถวนั้นน่ะ
อ๋อเหรอ
โอเคครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตหน่อยค่ะ เดี๋ยวขอสกู๊ปด้วยนะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิง ซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่